การประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบสาม สิงหาคมเนี่ยนะครับก่อนศุกร์ดิบก่อนจะถึงวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย กรณีคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีว่าจะอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีได้ต่อไปหรือไม่ หรือ ไม่สามารถอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้นะครับ ปรากฏว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันอังคารก่อนจะถึงวันที่ สิบสี่ เนี่ย ก็มีเรื่องน่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่ง ต้องถือว่าเป็นเรื่องวาระจรนะครับ วาระจรเนี่ยต้องเรียนท่านทั้งหลายว่าปกติ เวลาประชุมครม.เนี่ยก็จะมีวาระตามปกติที่จะพิจารณากันไปเรื่อยๆและอาจจะมีวาระอื่นๆแต่จะมีอยู่วาระหนึ่งซึ่งไม่อยู่ในเอกสาร ในการประชุมครม.ที่เราเรียกวาระจรก็คือ จะถูกนำเสนอเข้าไปในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและก็ถ้าเป็นเอกสารก็แจกเอกสารเดียวนั้น นะครับ ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเลย พิจารณากันเดี๋ยวนั้นครม.คณะรัฐมนตรีก็รู้กันเดี๋ยวนั้น นะครับ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้ามาก่อน อาจจะรู้ล่วงหน้าเฉพาะรัฐมนตรีที่จะนำเสนอเรื่องนี้เข้าสู่ครม.หรือนายกรัฐมนตรีที่จะรู้ครับ ปรากฏว่า ตอนท้ายของการประชุมคณะรัฐมนตรี ก่อนจะถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับที่ครม.ปรากฏว่า มีการประชุมวาระจร โดยกระทรวงยุติธรรมเป็นคนนำเสนอและเป็นการประชุมลับการประชุมลับก็คือต้องเชิญคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการประชุมครม.ที่นั่งอยู่ในห้องนั้นออกทั้งหมดเจ้าหน้าที่เกือบทั้งหมดจะต้องออกไปจากห้องประชุม ในห้องประชุมก็จะมีเฉพาะ คณะรัฐมนตรีมีนายกมีรัฐมนตรีหรืออาจจะมีข้าราชการการเมืองบางส่วน ที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในห้องนั้นเช่น โฆษกรัฐบาลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือ ข้าราชการบางส่วนนะครับเช่นเลขากฤษฎีกาอย่างนี้เป็นต้น นะ รวมทั้งข้าราชการที่อาจจะมาต้องมาชี้แจงเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับวาระลับ หรือวาระจรนั้นๆนะครับแต่ข้าราชการที่จะชี้แจงส่วนมากก็จะให้อยู่นอกห้องก่อน ถ้าจำเป็น ที่จะต้องเข้ามาชี้แจงค่อยเชิญเข้ามาชี้แจงนี่คือขั้นตอนการทำงานในคณะรัฐมนตรีครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะฮะ มีทั้งวาระจรและการประชุมลับเข้ามาครับ เรื่องอะไรครับ สิ่งที่เข้ามาในครม.ก็คือหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษ บุคคล บางกรณีครับ คำถามที่น่าสนใจก็คือ ทำไมเรื่องนี้เข้ามาสู่ครม.วันที่ สิบสาม สิงหาก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยวันที่ สิบสี่ สิงหา ทำไมต้องเป็นเรื่องเร่งด่วน ทำไมต้องเป็นเรื่องลับทำไมต้องเป็นเรื่องวาระจร พูดง่ายๆว่าก่อนจะประชุมครม.วันที่ สิบสาม สิงหาคมเนี่ยไม่มีใครรู้เลยครับว่า คณะรัฐมนตรีจะประชุมเรื่องนี้ ตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ ว่ารัฐบาลมีความกังวลอะไรหรือไม่ว่า ถ้าผลของการพิจารณาวันที่ สิบสี่ สิงหาคมออกมาเนี่ย ไม่เป็นคุณต่อนายกรัฐมนตรี จะเกิดผลกระทบต่อการที่จะพิจารณา เรื่อง การขอพระราชทานอภัยโทษ บุคคลบางกรณีหรือไม่ จึงเอาเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของครม.ซะก่อนเลย เพื่อที่จะ มีการ รับรองหรือมีมติเห็นชอบกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนี้หรือไม่ครับ ปรากฏว่า เรื่องนี้ หลังจากการประชุมเสร็จ นะฮะ นักข่าวไปสอบถามอธิบดีกรมราชทัณฑ์ซึ่งไปกับปลัดกระทรวงยุติธรรมบอกว่าผมไม่รู้เรื่อง ท่านอาจจะไม่รู้เรื่องจริงครับว่าในที่ประชุมครม.พูดอะไรกันอย่างไรหรือประชุมอะไรเพราะท่านอาจจะถูกเชิญให้ไปสแตนบายเอาไว้อยู่นอกห้องประชุม พร้อมที่จะเข้าไปชี้แจง แต่ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอาจจะไม่ต้องฟังการชี้แจงอะไรเลย เพราะทุกคนอาจจะเห็นด้วย กับหลักเกณฑ์และเงื่อนไข เรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษบุคคลบางกรณีเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับอาจจะไม่รู้เรื่องจริงๆว่าในห้องประชุมครม.เนี่ยพิจารณากันเรื่องอะไร ตอนเย็นครับเรื่องนี้ละแคะระคายออกมาจากห้องประชุมครม.ไปถึงหูนักข่าว ตอนเย็นนักข่าวก็พบนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็เลยไปสอบถามนายกเศรษฐา ผมดูสีหน้าท่าทาง จากคลิป ในทีวีนะครับที่เป็นข่าวออกมาเนี่ย ผมดูสีหน้าท่าทางของนายกเศรษฐาเนี่ยไม่อยากตอบเรื่องนี้เลยครับ แต่นักข่าวก็ สอบถามเรื่องนี้ก็ หนีไม่พ้นที่จะต้องตอบ นายกตอบสั้นๆคำเดียวว่าไม่ หลังจากนั้นก็พยายามเดิน หลีกจากนักข่าวไปขึ้นรถเลย นะครับ คำถามก็คือว่า เรื่องนี้ทำไมรีบเร่งเข้าสู่การพิจารณาของครม.ก่อนวันที่ สิบสี่ สิงหา เรื่องนี้เป็นเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษบุคคลเป็นบางกรณีบางกรณีเนี่ย ถือเป็นเรื่องใหม่ นอกเหนือจากหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการขอพระราชทานอภัยโทษปกติใช่หรือไม่ และรีบเสนอเรื่องนี้เข้ามา เพื่อที่จะ ให้ใครบางคนได้รับพระราชทานอภัยโทษหรือไม่ครับ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก และคำถามสุดท้ายก็คือ ถ้าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับใครบางคนที่ใกล้ชิดสนิทสนม กับ คนที่มี บทบาทอย่างสูงทั้งในทางลับและในทางเปิดเผย กับรัฐบาล นะ ทำไมเรื่องนี้ต้องพิจารณา เป็นวาระจรและเป็นวาระ การประชุมลับครับทำไมเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องลับ เพราะอะไร เรื่องนี้ ผมเชื่อว่า หลังจากนี้เป็นต้นไปผู้คนจะติดตามอย่างใกล้ชิด นะครับว่าทำไมคณะรัฐมนตรี ที่มีคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ รัฐบาล และพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆจึงต้อง มีการประชุม หลักเกณฑ์และเงื่อนไขเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษ บางกรณี เพื่ออะไรและเพื่อใครกัน ก่อนวันที่ สิบสี่ สิงหาคมซึ่งเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย คดีของคุณเศรษฐาทวีสินว่าจะอยู่เป็นนายกต่อไปได้หรือไม่ครับ